ต้มเนื้อเปื่อยๆ อืมพอน้องออมออกให้เบิ่งใกล้ๆมันเยิ้มๆแหน่จักหน่อย สายเนื้อห้ามพลาด ต้มเนื้อ ลวกจิ้มแจ่วขมๆ คันผู้ใดสนใจติดต่อพ่อน้องออมได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อออมได้เมนูต้มเนื้อเด้อพี่น้องเด้อต้มเนื้อเดี๋ยวพ่อออมมาให้เบิ่งนี่ ต้มเนื้อเศษ เศษเนื้อที่ ลงไอ้ ลงไอ้งานเพิ่นเฮ็ดมาพี่น้องเนี่ย <coughs> เพิ่นกับพ่อน้องออมก็เอามาฟิตไว้แบบนี้ หลังจากที่พ่อน้องออมฟิตไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อน้องออมก็เอาลงไปต้มแบบนี้เลยพี่น้องนี่ ต้มแบบนี้เพื่อหยังวะติให้มันเปื่อยให้มันยุ่ยพี่น้องเพราะว่าเราแช่ฟิตไว้แล้วเราเอาไปต้มมันสิยุ่ย ต้มแบบนี้แล้วพ่อน้องออมบ่ได้เอาไปต้มบ่ได้กินเลยเด้อพี่น้อง ต้มแล้วพ่อน้องออมก็สิล้างออกดีๆแล้วเราจั่งนำไปต้มปรุงอาหารประกอบอาหารใหม่ครับผม เอาพี่น้องเดี๋ยวรอน้ำเดือดเดี๋ยวพ่อน้องออมจะเอาก้อนเนื้อสองก้อนนี้ลงไป จั่งมาเบิ่งกันครับผม ต้มเนื้อให้แซ่บต้มเนื้อจั่งใดให้อร่อยไปเบิ่งเลยครับ เอาพี่น้องหลังจากที่ น้ำเดือดแล้วพ่อน้องออมก็เดียวเนื้อที่แช่ฟิตเป็นก้อนใส่ลงไปเลย ปึ๊บนี่สองก้อน ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมก็จี เทน้ำมันนี่ทิ่มพี่น้องเนี่ย บัดนี้พ่อน้องออมเดี๋ยวน้ำ ต้ม ต้มกินเลยบัดนี้ต้มแบบ น้ำดื่มต้มกินเลยเอา เนื้อเด้งๆพี่น้องเนี่ย แต่ว่าพ่อน้องออมว่าสำหรับพ่อน้องออมซอยจุจุ แจ่วขมๆได้เด้พี่น้องเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้พ่อน้องออมจี ต้มให้ยายมันกินน้ำ ผู้เฒ่าเขียวบ่ค่อยดีพี่น้อง เอาพ่อน้องออมขออนุญาตเทน้ำชิมเดี๋ยวจังมาเบิ่งขั้นตอนการต้มกันครับผม เอาพี่น้องนี่หลังจากที่ น้ำเดือดแล้วพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องออมจะเอาเนื้อใส่โอ้ยเนื้องามขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ ท่านผู้ใดสนใจติดต่อพ่อน้องออมได้เลยพี่น้องเด้อใต้คอมเมนต์ ใส่ลงไป ต้มเนื้อแซ่บๆมันเอา เอาพัก คนให้เข้ากันพี่น้อง อืม ต้มแล้วก็สิลวกจิ้มก็ได้เสียบไปปรุงไม่ก็ได้นี่พ่อน้องออมต้มน้ำแรกจิ้มน้ำสอง จังต้มเอาแท้พี่น้อง เอาเดี๋ยวพ่อน้องออมปิดฝาแล้วกัน ใส่กระด้งแล้วมื้อนี่ ปึ๊บเอาจิ้มไว้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องให้มันเปื่อยก็คัก จังมารับประทานกันครับผม สายเนื้อห้ามพลาดพี่น้อง ต้มเนื้อเปื่อยๆ อืมพอน้องออมออกให้เบิ่งใกล้ๆมันเยิ้มๆแหน่จักหน่อย สายเนื้อห้ามพลาด ต้มเนื้อ ลวกจิ้มแจ่วขมๆ คันผู้ใดสนใจติดต่อพ่อน้องออมได้เลยครับ สวัสดีครับเรียบร้อยครับพี่น้องมาแซ่บๆกันแล้วพ่อน้องออม ต้มเนื้อเปื่อยๆมื้อนี้แจ่วขมๆเพีย มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออม เดี๋ยวนี่ยอดบักตูมแขก ไอ้นี่ก็หอมมาบ่หลายห้างพี่น้องแซ่บๆกันซุหม่องซุบ่อนต่างประเทศในประเทศ ก็เฮ็ดแล้วก็ ลิ้นรัวกันพี่น้องน้ำเนี่ย พอกินข้าวแซ่บน้ำ อืม แจ่วขมๆ ต้มเนื้อไปเปื่อย มันจะเข้ากันหมดแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำอืม อืม อืม อืมมาแล้วแซ่บแซ่บ อืม ใบตูม อืม แซ่บๆพี่น้อง เนื้อเศษ เอิ้นว่าเนื้อเศษเนื้อต้มก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าก็บ่แม่นเนื้อ ขี้ร้ายเด้อพี่น้องเนี่ยเนื้อเกินห้างเด้อเนี่ย อันไหนส่วนเกินส่วนเลยเขาก็ปาดทิ่ม คำใหญ่ อืม อืม อืมตอนใหญ่พี่น้อง ต้มเปื่อยๆ แจ่วขมๆเผ็ดๆ บรรยากาศเสียงนกฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ยนกเขา บรรยากาศดียุ่นมีเสียงนกฮ้องนกหยังความข้างบ่อคือเก่าเนาะ น้ำ เปื่อยๆน้ำ อืม อืม คนๆ อืม ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเอา อืม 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 นี่เอ็นพี่น้องเนี่ย เอ็นอ่อนๆเลยเนี่ยพออ่อนต้มจนเปื่อยพุ่นน่ะเบิ่งความเปื่อย เอา ม่วนแท้ด้วย อืม แซ่บ อืม อืม น้ำ เอาพี่น้อง แซ่บอยู่ น้ำปึ๊ดปึ๊ดที่เลย พอออกมันกินได้ทั้งนี้แหละเดี๋ยวพ่อออกกินน้ำก่อน อืม เอาพี่น้อง พ่อออกก็กินบ่เบิด ว่าที่น้ำเห็นเบิดแต่โอ้ยหิวข้าวแห้งพี่น้องทัดเอาทัดเอากินได้หน่อยๆยามหิว แซ่บๆไหมพ่อออกไม่ได้นำเอานำเอาบ่แม่นบาดเนี่ย แม่นหิวมันกินได้หน่อย อี พี หน้าเด้อพี่น้องเอ้ยจังเจอกันใหม่ อี พี นี้พ่อออมก็มีอย่างไรที่เหลือ แม่นออมแล้วว่าสิเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นพะนะ จั่งใด เราสิเฮ็ดกินเองเนี่ย เราบ่กล้าออกกล้องนำ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับผม อี พี นี้ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมพ่อออมต่างประเทศในประเทศขอให้พี่น้องปังๆทุกช่องครับผม รวยๆเฮงๆครับเดี๋ยวพ่อออมตามไปหาฮอดสู่หม่องสู่บ่อนครับผมสวัสดีครับ